ชุ่มฉ่ำขนาดนี้ต้องยก
ว่า เป็นที่ แอล เอส มันก็ไม่น่าใช่ที่ปั๊ม เออโถ
มันถอดสายเส้นเดียวสิบนาทีแล้วนี่บันทึกวิดีโอนี่ ครับหลังจากยกแพมาแล้วครับ kx หนึ่งหกห้า ไล่ระบบไฟแล้วก็ ระบบไฮดรอลิกรวนนะครับ ระบบไฟมีกระต่ายใช้งานไม่ได้ เสียงกระต่าย ลองบูบามนะครับ เอากดตัวลอยหน่อย เดี๋ยว เตรียมส่งครับ เช็คระบบแพปั๊มไฮดรอลิก เก็บรั่วซึมปั๊มไฮดรอลิกแล้วก็ test ระบบ แพโลยกแพนะครับตรงนี้ เก็บรั่วซึมไปในตัวเลย สวยๆจับๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างปอด้วยนะครับ ครับ